วิถีชาวบ้านนะครับนี่ครับ สอนปลาซิว โอ้ปลาดาวโอ้โหปลาเขาไรลี
ยิบไปในข้างๆนะ เออเตะไปครับ
โอ้โหเต้น้ำมาใส่ข่อยคักวะ เรียบร้อยครับขึ้นแล้วครับวันนี้เต็มแง้งอาญาครับผม อุ้ยพี่น้องเลย เบิ่งเด้อป้าน่ะนะ พูดหน่อย
บ่ทันมันบ่ทันมัน
จนกี่ขั้นกินพุ่นละปลามึงนะพูดหน่อยโอ้ดินดาวๆ ครับตัวนี้ปลาครับ ทำฟ้ามือพูดนะ ใช่ไหมโอ้ จับปลากันยังบ่ได้อยู่ พูดอะครับตัวบักไงเลยพูดนะ
เออพอปูมือ
นี่ครับตัวคืออยู่ครับ พอได้ก้อยแรงอยู่ได้ มีแต่เสี้ยนทั้งนั้นเลยหอบหาบๆเลยคุณนะ โอ้คือเขาแย้งได้อยู่เมื่อกี้นี่นะ
เขาจะมันออกวิธีไหน
เขามันทันมันบ่ทัน
เอาเดี๋ยวแค่นี้ก่อนเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวจะทายไหม